9 โมงเด้อพี่น้องครับ ตลาดจะเริ่มไหวแล้วประเทศนี้ ว่าแต่สิบ่ได้มาพี่น้องพอดี เสาร์ติดธุระหน่อยหนึ่งเด้อครับ ตลาดยโสธรเชียงวัง เป็นราคา นะ ราคาเป็นอย่างไรดีบ่มื้อนี้ บ่ <laughs> ว่าแต่สิบ่ได้มาพี่น้องมาเอาจักหน่อยหนึงก่อน ขากล้องกับบ่ได้มาเด้อพี่น้องมื้อนี้ ลงอยู่ที่รถ เอานี่แหละพี่น้องครับ ยังแต่แดดมากก็ยังแต่ฮ้อน
20,000มาขาย 2,000 แนวไหนอ่ะ
พอพันตัวนั้นก็บอกยังเร็วเฮ้ย ส่วนมากเป็นงัวผูนะพี่น้องงัวเนื้อที่เป็นเนื้อ เอาพอตัวนี้แล้วเว้ย ตัวงามอยู่ตัวนี้ โอ้โห ได้ไปไหนละไอ้ตัวนี้
แม่ลูกครับแม่ลูก 45,000
45บ่เดี๋ยวเบิ่งนำแน่
นี่ลูกเนี่ย
ว่าได้สิบ่ได้มา ติดงานมื้อเช้า เอาพี่น้อง
45ลูกเนี่ย
45เนาะ มาจากสั้นหนึ่งได้อพี่น้องเด้อขากล้องลืมไว้อยู่บ้านงาน บ้านกฐินเพิ่นก็ลืมไว้ขากล้องอยู่บ้าน <laughs> เอา45ได้เนาะเปิดตัวแรก
คมหนึ่ง
ใส่
38
ห่วย
ลูกแม่
ลูกกับแม่อีก45กับ38ตัวนี้บ่ โอ้งามอยู่เด้อตัวนี้38กับ45สวยๆเลยพี่น้องครับ ตัวนั้น48เนาะตัวนี้35เนาะไอ้เนาะ มีเท่านี้ที่ไอ้สองคมตัวนี้บ่ สองคมตัวนี้เนาะ
ตัว45ตัวนี้38
โอ้38ตัวนี้ อาจจะเป็นลูกตระกูล KF เนาะแม่นบ่ อยู่บ้านไหนละงัวนี่
ห้วยช่างบนครับ
บนบ่โอ้ไปวารินบ่ มือไปบ่ เอาพี่น้องครับเริ่มแดด ใส่เลขให้อ้ายมา ฝากเบอร์โทรศัพท์
065
065
47
47
939
9
939
939 44เอาพี่น้องไปทวดมึงเด้อ
บน
บน โอ้ มึงกี่ละพี่น้องเนาะได้หลายเนาะ สุดผุดมาได้เท่าไหร่ ไอ้ล่ะครับผม30งัวเนื้อเป็นอะไรอยู่เนี่ยอยู่เนี่ยข้าง งัวเนื้อเป็นยังไงลูกตรงนี้ งัวเนื้อ ดีบ่ ตัวนี้ก็เนื้อที่หน่อยนี่เนาะ ก็ผูเขา น้องผู้ใดเห็นพ่อพันธุ์ตัวนี้บ่ครับ ว่า สูงก็สิ170พุ่นละ170ได้อยู่ดอกตัวนี้เนาะ170ได้อยู่เนาะสูงแล้วแหม คือสิ170ได้อยู่เนาะ80พุ่นที่เนาะ ได้บ่
ผมชั่งกิโลไป70 73
ความสูงเด้
ผมชั่ง
อ๋อ
ผมซื้อไปจากของชั่งกิโลซื้อ
โอ้
ชั่งกิโล
ชั่งกิโลเลยเนาะตีเป็นเนื้อ
70 73
73 บาท
ครับ
โอ้ตัวนี้เท่าไหร่เนี่ยตัวนี้
ไม่รู้
แต่ตีเป็นเนื้อ1 กิโล73 บาทชั่งกันแล้ว
เออ
อ๋อ
ไม่ต้องชั่งไม่ต้องชั่ง เจ้าของก็ขับรถมา ขึ้น
เออ นี่แหละประมาณนี้พี่น้องโอ้ยเขาซื้อแล้วครับ
มันเกือบ800
เนาะ
800 โล
โอ้ย สุดยอดเลยวะ
800 โล
ตีเป็นเนื้อไปครับเนาะ ตีเป็นเนื้อไปเลยตัวนี้ถึงเท่าไหร่โลเท่าไหร่
ฮะ
ถึงประมาณโลละ73ไม่รู้ป่ะ
73
73 บาท เอาพี่น้องครับ ลอตเตอรี่ก็มีเด้อที่นี่ ส่วนมากตีเป็นเนื้อ ตัวใหญ่ก็ขายได้อยู่ ต่อกันอยู่ ห้องไว้จะได้หรอพอ คนห้องให้เท่าไหร่ให้ไปเท่าไหร่ล่ะ
สามให้เพิ่นรอด
ฮะ
ให้เพิ่นรอด20,000
<laughs> 20,000โอ้สาวแม่จับเบิ้งจับเบิ้งจับเบิ้ง หลอด20,000ตัวน้อยตัวนี้
ย่ำขาดทุน
เท่าไหร่ละไอ้ตัวนี้
ตัวนี้27
227บ่
เออห้อง27
โอ้ย
แยกลูก
27,000เครื่องดีอยู่พี่น้องเครื่องดีอยู่เด้อแยกลูกต่างหาก
เราต้องมาต่อใหม่ได้54
27
บาทให้54นะครับ
ตัวนั้นเพิ่นให้20,000หลอดตัวนั้นเพิ่นให้20,000หลอดตัวนี้27ใส่เบอร์มาทีละ
061
061
598
598
3025
3025ง่วงกับขี้มูกไหลคือคนเนาะ
แม่
<laughs> หนาวอากาศหนาว
หนาวหนาวหนาว
มือเท้าขากล่องมายังว่ามึงอยู่งานกฐินเขานั่น
บ่
ว่าที่ถือว่าได้มาได้นี่ไปซอยกฐินเขาก็ลืมไว้ในรถ จอด มันจะสั่นเด้อพี่น้องเด้อ โทรด่วนโทรด่วนเอา
ด่วนด่วน2 3 2 3
โอ้ย หากล่องกับบ่มีน้ำเขาพี่น้องครับ ลืม ไปยางเมื่อข้างนอกมาที่นี่ เบิ่งเอาจมนี่ก็น่า จมนี่ก็ ส่วนมากเป็นงัวสายเอ้า โอ้ย เบิ่งที่ละ ไปซอยงาน กฐิน 20,500เอาพี่น้องครับสาวน้อยๆเด้อครับวันนี้นี่มันจากสั้นนิดนึงเด้อพี่น้องครับกล้อง <laughs> พวกนี้กากล้อง กฐินปฐมมาถึงถิ่นบนไหน320,000เขาจ้างมานะ อยู่ทางราศี ส่วน 20,500โอ้ยงามเนาะนิ่งๆเลย เครื่องได้ครับ เอาเบิ่งหางกกหางครับสูงเมตร ก็ได้ไอ้130ดอกอยู่เนาะ มาเกี่ยงเก่าดีครับกับตัวนี้วะกูได้มองหาแม่พันธุ์ตัวนี้ ล้นธรรมชาติได้เนาะ จับได้ไล่เชื่องๆ ทำไมตัวเดียวไว้มาเนี่ย จะไม่ลายขายไปเนาะ มือพ่อได้ขายบ่มือนี่ได้ขายเนาะมันเริ่มดีขึ้นแล้วเนาะ ใส่เลขมาที่ไหนมาผมไม่ใหญ่แจ๋วเนี่ยฮะ081 561 1215ทีมงานไม่ใหญ่แต๋วยายแต๋วเด้อครับพี่น้องครับใส่เพิ่นตัวนั้น เครื่องใน ต่อได้อีกครับ 21,500 บ่ 21,500 เอา งามงามไอ้ตัวนี้งามเดี๋ยวจะลงให้เลย เห็นผู้ใดเพิ่นบ่ได้ปล่อยสนามก็โทรตามมาพี่น้องเด้อ โทรตามเอา
16,500ประมาณ
26,500อยู่หัวสนามใกล้สิออกแล้วพี่น้องครับผม สิได้นี่ล่ะ26,500เนาะพอเนาะ มีตัวเดียวพอ
มีตัวเดียว
โอ้เอามาจากตัวมันดีขาย
ขายมาสองตัวขายตัวนึง
ไปตัวเดียว
ขายแม่สาว
บ่ อยู่บ้านไหนล่ะควายนี่เป็นงัว
อยู่กุดตุ้มครับ
กุดชุมเนาะ โอ้ ตัวนี้ที่พี่น้องนี่ที่เป็นเหนือไปเลยเจ้าของบ่อยู่บอกไงเลย
ของมันก็อยู่รอนั่นละ
นี่ล่ะคือสิต้นนั้นน่ะที่ เอาให้พี่น้องเบิ่งกันละ ก็สิบ่เกิน 4-5 หมื่นหรอกเนาะ กดระว่างไปเลยตัวนี้ พอมีหลักโทรศัพท์บ่
บ่มี
เบอร์เจ้าบ่มีเนาะ
น้ำลูก
โอ้เอาว่าเป็นหยังครับกุดชุ่มประมาณนี้ส่งนี่ เป็นเบิ่งงัวหน่อยอย่างต้นนั้น มันงามบ่ตอนนั้น วะตัวนี้งามคักวะ ได้เสียกันแล้วบ่ตัวนี้ครับนี่ ยังบ่ เท่าไหร่พี่ซื้อเท่าไหร่26อู้ ขอทา 26,000 26,000ได้มาไหนไอ้ตัวนี้
งามอยู่เด้นี่เนาะ
20,000 กว่าครับ 29,000ห้อง
มันหายบ่นี่มันหาย
สอง
บ่ฮู้
บ่
ครับไป
บ่เพื่อนฮู้นี่บ่อันนี้
20,000เท่าไหร่ก่อน
อยาก29,000
29,000
แม่นต่อรองได้
งามอยู่งามอยู่
อยากซื้อหรอก
บักใหญ่น้องเพื่อนบักใหญ่เลยนะมันยักษ์ใหญ่
บ่ฮู้ครับ
ที่เป็นเนื้อที่น้อง
ไว้ขานต้นเสือก
เนื้อเนาะ สุดยอดเลยวะ เอาที่เราใส่เบอร์มาใส่เลขโทรศัพท์มา
084
ครับ
4740
ครับ
782
เอาเบิ่งเอาพี่น้องโทรมาหาเจ้าของงัวเด้อพี่น้องครับ ตลาดก็เริ่มไหวแล้วพี่น้องครับคนตรวจของงัวตอน
อันนี้ยังข่อยหุ่นน้ำไอ้ยังข่อยยูทูบเบอร์ซื้อหยังหนอ บ้านบ่างัวงามอีหยังของเจ้าอีหยัง
ผมโชคดี YouTube Thailand
อ๋อ
ผม มื้อนี้ คือดอยสิบ่ได้มางามงามตัวนี้พี่น้องเขาจะออกจากสนามกับพ่อของงามครับพี่น้องง่วงงาม โอ้ย กำลังสิออกสนามพ่อเพิ่นอยู่หัวสนามนี่แหละเปิดไว้ไหนเป็นไรน้องห้องไว้
32,000
32,000อุ้ยสมัยก่อนตัวนี้เกือบ40,000กว่าเลยเนาะนี่โอ้ยพี่น้องถือยังเด้อ เกือบ4-5 หมื่นสมัยก่อนแดงถือแดงทั้งแดงครับ โอ้ หน้าที่นี่ถือที่สุดแล้วพี่น้องเอ้ยหาไปเลี้ยงไว้เนี่ย จักหน่อยมันใส่มันขยับขึ้นมานี่เสียได้เนาะ เอา เนาะ เลี้ยงจักตัวสองตัว เครื่องดำเนาะพี่น้องเด้อหกหางหมักใหญ่นะพี่น้องครับ เดี๋ยว ว่านี่แหละ เอาทวนราคาไม่เบิ้ง ทวนราคาไม่เบิ้ง 32,000 <laughs> ถ้างวดต้องระวังนิดนึงไอ้ช่วงหลังมันเขา มันออกอากาศว่าได
บ่ครับมันหูครับ
โอ้แม่32,000ครับเอ้า งามงามใส่เลขมากพี่น้องโทรศัพท์ 082 55 66 768โทรมาหาเราพี่น้องครับโทรมาหาเราเด้ออย่างไรง่วงงามไปเลี้ยง เอา32น้องๆเนาะ เอาตอนเอาครับ เอากลับแทบปืนนี้พี่น้องครับ <laughs> เอาให้มันครับมือนี้ให้มัน